หึ อยากจะไปบึ้มบ้านด้วยกันอย่างนั้นเหรอ งั้นมึงก็สังเกตการณ์นะไอ้หน้าหนังหมา
ก็กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับผม อ่ะนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีเกี่ยวกับการเล่นเรือบรรทุกนะครับผมว่าเล่นยังไงให้โหดนะครับผมแล้วก็จะมาสอนเทคนิคการควบคุมนะครับผมเครื่องบินว่าควรควบคุมแบบไหนนะครับผมอ่ะนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเจ้าเรือ ยู เอส เอส ซี วี เอ็น แปดสิบ นะครับผมซึ่งเป็นเรือของสหรัฐอเมริกานะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมติดอะไรบ้างนะครับผมโอเค อ่ะนะครับผมก็เข้ามาอยู่ที่หน้าอุปกรณ์แล้วนะครับผมอ่ะเริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับผมชิ้นแรกเนี่ยจะติดเป็น อาร์ ยู อาร์ ห้า บี นะครับผมส่วนเครื่องบินนะครับผมจะติดเป็น เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผมส่วนโดรนใหญ่อันนี้ผมขอเรียกว่าโดรนใหญ่แล้วกันนะครับผมโดรนใหญ่เนี่ยจะติดเป็น พี เอ เค ดี เอ นะครับผมส่วนโดรนเล็กนะครับผมจะติดเป็น เอฟ แอล เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมส่วนเครื่องบินต่อต้านอากาศนะครับผมจะติดเป็น เจ สองสิบ นะครับผมส่วนเฮลิคอปเตอร์นะครับผม อาร์ เอ เอช หกสิบหก นะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะติดอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่น้องๆนะครับผมส่วนปืนอัตโนมัตินะครับผมจะติดเป็น เอ็ม เอ อาร์ แอล ไอ เอ็น นะครับผม สี่สิบ มิลลิเมตร นะครับผมส่วน เอ เอ ต่อต้านอากาศนะครับผมจะติดเป็นเลเซอร์แล้วก็ อาร์ ไอ เอ็ม เจ็ด นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตอาวุธนะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยละกันนะครับผมปะไปกันเลย อ่ะนะครับผมก็เข้ามาอยู่ในด่านพายุแล้วนะครับผมสิ่งแรกนะครับผมสิ่งแรกนะครับผมก็คือการปล่อยเครื่องบินให้เร็วที่สุดนะครับผมปล่อยให้หมดเลยนะครับผมยกเว้นโดรนใหญ่นะครับผมโดรนใหญ่เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเราจะปล่อยแค่เครื่องบินโดรนเล็กเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบินต่อต้านอากาศแค่นั้นก่อนนะครับผมส่วนการเล่นของผมเนี่ยนะครับผมก็คือการยิงแล้วก็ทิ้งครับผมเราจะไม่เอากลับมาที่เรือนะครับผมอ่าโอเคเจอเรือบรรทุกขอกำจัดเรือบรรทุกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ นี่ไงยิงเข้าไปปล่อยทุ่นระเบิดปั๊บปั๊บแล้วก็กลับมาที่โดรนนะครับผมกลับมาที่โดรนแล้วก็ยิงใหม่ครับผม โอเค แล้วก็กลับมาที่เรือนะครับผมแล้วก็ปล่อยโดรนใหญ่ช่วงยิงนะครับผมให้ชะลอโดรนไว้ก่อนนะครับผมโดยการลากกลับมาที่ข้างหลังเรานะครับผมแล้วก็กลับไปคูลดาวน์นะครับผมเห็นไหมครับผมว่าจะได้จรวดลูกใหม่นะครับผมสองเท่าเลยนะครับโอเคตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอยิงเรือลำนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วกลับไปที่เครื่องบินนะครับผมเราอย่าเล่นให้เสียนะครับโอเคกลับไปที่เครื่องบินยิงยิงไปยิงไปนะฮะ เออยิงไปนะครับผมชะลอไปก่อนนะฮะแล้วก็กลับไปที่โดรนเล็กนะครับผมกลับไปที่โดรนเล็กอ้าวหลงหลงทาง <laughs> หลงทางเฉยโอ้ยตาย ยิงเรือบรรทุกก่อนละกันนะครับผม แล้วกลับไปที่โดรนนะครับผม เล่นสับ พยายามเล่นสับกันอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า เล่นแรกๆอาจจะงงหน่อยนะครับผม น้องๆก็พยายามฝึกเอานะฮะ โอเค โอเคนะครับผม ตอนนี้ขอเอาเรือเดินหน้าก่อนนะครับ เดินหน้าไปที่หนึ่งนะครับผม เดินหน้าไปที่หนึ่งนะครับ อ่า แล้วกลับมาที่เครื่องบินนะครับผม กลับมาที่เครื่องบิน อ่ะ หมุนหาศัตรูก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ <laughs> โอเค เจอแล้ว ยิงครับผม ยิง ยิง ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างเงี้ยครับผม เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเลยนะครับผม เราเล่นสับวนไปวนมาอยู่เงี้ยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไอ้นี่เองนะครับผม จนกว่าเครื่องบินมันจะระเบิดเองนะครับผม เราถึงจะกลับไอ้นี่นะครับ โอเค ตอนนี้ยังเหลือเรืออะไร อ่ะ กลับมาที่เรือก่อนนะครับ ตอนนี้ผมฆ่าไปหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมฆ่าไปหนึ่งแล้วเนาะ เห็นไหมครับผมว่าไอ้นี่ก็โหดได้นะครับผม อ่ะ เขายิงจรวดมา โอเค สกัดก่อนนะครับผม แต่ถ้าสมมุติเครื่องบินเราไม่แตกนะครับผม เราให้กลับไปที่โดรนนะครับผม กลับไปที่โดรน แล้วก็ดูระยะทางของเรือนะครับผมว่าอยู่ไกลไหมนะครับผม แต่ถ้าอยู่ไกลเราก็ไม่ต้องกลับนะครับผม เราก็ยิงไว้นะครับผม แล้วเราก็มากันเรือนะฮะ โอเค ตายไปสองแล้ว อ่า นะครับผม ปั๊บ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  เอ เอ กันไหม โอเค ตอนนี้ฆ่ามาสองแล้วนะครับผม ตอนนี้ฆ่ามาสองแล้วเนาะ อ่า โอเค ตอนนี้เหลือเรือลำเดียวนะครับผม เหลือเรือลำเดียว เดี๋ยวเราจะเอาโดรนกลับมานะครับผม เราจะเอาโดรนกลับมาก่อนนะครับ ทำไมยิงรัวขนาดนี้เนี่ย <laughs> ทำไมเรือดำน้ำยิงรัวขนาดนี้เนี่ย ปั๊บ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  โอเค สกัดก่อน ตอนนี้ขอเอาเรือหลบก่อนนะครับผม เรือดำน้ำสุดจัดมากเลย <laughs> โอเค เติมเลือดสู้ ยิงไปไหนวะเนี่ย จะตายไหมเนี่ย <laughs> โอเค ขอสกัดก่อนนะครับ โอเค เอาเครื่องบินหลบก่อนนะครับผม พยายามเอาเครื่องบินหลบนะฮะ ปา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 โอเค ตอนนี้เราน่าจะพ้นแล้วนะครับผม ขอเอาเครื่องบิน เอาเรือบรรทุกหยุดก่อนนะครับผม แล้วก็กลับไปที่เครื่องบินก่อนนะครับ ปกติเนี่ยนะครับผม ปกติเนี่ย ถ้าเราเล่นนะครับผม ถ้าเราเล่นแบบผมเนี่ย เอ่อ เครื่องบินจะแตกนะครับผม แต่วันนี้พออัดคลิปไม่รู้เป็นไร เครื่องบินไม่แตกสักลำนะฮะ <laughs> เราก็เลยแบบว่าจำเป็นต้องเอาแบบเครื่องบินกลับไปคูลดาวน์ใหม่นะครับผม <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวบินไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้นะครับผม damage อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับผม ฆ่าไปสองลำนะฮะ ปึ๊บบินไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเจอเรือบรรทุกแล้วปั๊บ หมุนกลับมานะครับ อ่ะเรายิงไปใหม่โอ้โหเขามุดแล้วจบแล้วไม่เป็นไรนะครับผมเราก็รอไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเจอเรือดำน้ำนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็บอกไว้อีกอย่างนะครับผมการปล่อยโดรนเนี่ยนะครับผมใช้ได้เฉพาะบางด่านเท่านั้นนะครับผม อย่างเช่นด่านด่านใหม่เนี่ยด่านอาร์กติกเนี่ยหมู่เกาะไอแลนด์อะไรเนี่ยนะครับผมจะไม่สามารถใช้ได้นะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุป damage นะครับผม damage ทำได้ที่ เก้าแสนเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมส่วนค่านะครับค่าได้สองลำนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมได้ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันหนึ่งหนึ่ง นะครับผมส่วนเงินนะครับผมได้ สองแสนหกหมื่นหกพันสิบแปด นะครับผมส่วนทองได้สามนะครับผมส่วนใครนะครับผมที่แบบว่าอยากได้เงินพงอยากได้เงินเพิ่มนะครับผมแนะนำกดดูโฆษณาตรงนี้นะครับผมก็จะได้คูณสองไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมแต่ถ้าเล่นกับทีมนะครับผมจะ work มากนะครับผมแต่ที่สำคัญนะครับผมพี่อยากจะฝากไว้นะครับผมก็คือการปล่อยเครื่องบินนะครับผมพยายามปล่อยให้เร็วนะครับผมเปิด map ให้เพื่อนให้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่าเพื่อนฝั่งเรานะครับผมก็จะได้เล่นง่ายมากขึ้นนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย